อ่าในคลิปที่แล้วนะครับ ผมพูดถึงการใช้กล้ามเนื้อที่ถูกต้องนะครับ ในการออกเสียงนะครับอ่ะในคลิปนี้ก็จะพูดถึงบริเวณที่ถูกต้องนะครับ ที่ใช้ในการเปล่งเสียงมานะครับ การเปล่งเสียงมันมีความสำคัญยังไงนะครับ ผมจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ อย่างเช่นอูคูเลเล่นะครับ มันก็จะมีสายของมันนะครับ เป็นตัวกำเนิดเสียง แล้วก็ตัว body ของมันเป็นตัวขยายเสียงใช่ไหมครับ ปกติเวลาเรา เล่นอูคูเลเล่ก็มีการทำงานอย่างนี้นะครับ ตัว สายของมันทำหน้าที่กำเนิดเสียง แล้วก็ตัว body ของมันเป็นลักษณะเป็นโพรงทำหน้าที่ขยายเสียง แต่ทีนี้ถ้าตัวของ อ่า อูคูเลเล่เนี่ยมันมีปัญหาอย่างเช่น ผมปิดรูตรงนี้ อ่าเพราะฉะนั้น การจะทำให้เสียงเข้าไปก้องกังวานในนี้ก็จะทำได้ยากขึ้นใช่ไหมครับ สมมติว่าผมลองดีดดู เสียงมันก็จะเบาลง เพราะนั้นถ้าผมจะทำให้ได้เสียงดังเท่าเดิมต้องทำยังไง ผมก็ต้องเหมือนกับ ดีด ดีดให้มันแรงขึ้นใช่ไหมครับ พยายามสั่นตัวสายให้มันแรงขึ้น เพื่อพยายามสร้างเสียงให้ได้เท่าเดิม แต่ในกรณีปกติมันก็ไม่ต้องใช้แรงเยอะ มันก็สามารถสร้างเสียงให้ก้องกังวานได้นะครับ อันนี้ผมก็เปรียบเทียบกับตัวระบบการพูดนะครับอ่ะถ้าเทียบกันตัว อูคูเลเล่กับตัวระบบการพูดมันคล้ายกันยังไงนะครับ ก็คือตัวของเส้นเสียงทำงานอยู่ในบริเวณนี้นะครับ เมื่อเราควบคุมลมหายใจผ่านขึ้นมา มันก็จะส่งคลื่นเสียงมาก้องกังวานในบริเวณโพรงปากกับโพรงจมูก เพราะนั้นการก้องกังวานในบริเวณนี้มันต้องเกิดได้เป็นปกติเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าการก้องกังวานมันเกิดไม่ได้ล่ะ มันก็ต้องเกิดการทำงานของเส้นเสียงมากขึ้น แล้วก็เสียงมันก็จะเกิดในบริเวณคอมากขึ้นนะครับ เพราะนั้นจึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่า เอ๊ะทำไมเส้นเสียงมันเกร็งโดยไม่มีสาเหตุ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีสาเหตุ สาเหตุก็คือเราไม่สามารถควบคุมเสียงให้มันขึ้นมาก้องกังวานในบริเวณส่วน บนของโครงสร้างได้นะครับ อ่ะ ส่วนบนของโครงสร้างมันก็จะเป็นตัวโพรงจมูกเป็นหลักนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวโพรงจมูกเนี่ย มันยังมีการเชื่อมต่อไปกับตัวไซนัสนะครับ ตัวไซนัสก็จะเป็นโพรงอากาศด้านข้าง อ่ะ ตัวโพรงอากาศด้านข้างนะครับ อย่างนี้ อ่า เราจะเห็นว่ามีรูเชื่อมต่อ แล้วก็ตัวตัวโพรงอากาศตัวเนี้ย มันก็จะทำหน้าที่ในการเป็นตัวก้องกังวานของเสียงด้วยเหมือนกัน นะครับ อ่ะ อันนี้ให้ดูเป็นภาพสามมิติจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ตัวโพรงจมูกนะครับ มันก็จะมีการ เชื่อมต่อกับตัวไซนัสนะครับ ตรงแก้มโหนกแก้มกับตัวบริเวณหัวคิ้วนี้นะครับ ซึ่งการพูดจะเป็นปกติมันต้องมีการ ส่งตัวอากาศขึ้นเสียงเข้ามา เกิดการก้องกังวานอยู่ในโพรงจมูกแล้วก็ตัวไซนัสด้วยนะครับ แต่ทีนี้อ่ะ <coughs> ในคนที่เป็นโรค spasmodic dysphonia เนี่ย สิ่งที่พบก็คือคนที่เป็นโรค spasmodic dysphonia ไม่สามารถสร้างเสียงกังวานในบริเวณจมูกได้นะครับ เพราะนั้น มันจึงเกิดการใช้เสียงอยู่แค่ในบริเวณตัวกล่องเสียง เพราะฉะนั้นเสียงมันจะอยู่ในบริเวณนี้เป็นหลัก นะครับ หรือว่าถ้าใช้การฉีดโบท็อกซ์ช่วยเสียงมันก็จะสามารถขึ้นมาถึงบริเวณปากได้นะครับ แต่การใช้เสียงจากจมูก ก็ยังมีปัญหาอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววิธีการแก้ไขนะครับ คือเราไม่ได้ไปมุ่งเน้นที่ต้องพยายามลดการเกร็งของเส้นเสียง แต่ต้องพยายามทำให้เสียงมันก้องกังวานขึ้นมาถึงโครงสร้างในบริเวณส่วนบนได้นะครับ ถ้าตัวโครงสร้างในบริเวณส่วนบนเนี่ยมันสามารถสร้างเสียงให้เกิดการก้องกังวานได้ มันก็จะเกิดกลไกการพูดที่เป็นปกติ แล้วการเกร็งของเส้นเสียงมันจะ ค่อยๆลดลงไปเองนะครับ <coughs> การก้องกังวานของเสียงในบริเวณโพรงจมูกกับไซนัสเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ผมจะลองเปรียบเทียบเสียงให้ดูนะครับ อ่าอย่างถ้าผมใช้เสียงจากปากนะครับผมออกเสียงควบคุมลม ควบคุมลมมาที่บริเวณโพรงปากนี้นะครับ ใช้ปากเป็นตัวขยายเสียงนะครับฮอ อันนี้คือเสียงก้องกังวานในปากนะครับ แต่ถ้าเป็นเสียงก้องกังวานในโพรงจมูกก็คือควบคุมลมมาที่บริเวณโพรงจมูกแล้วเข้าไปในบริเวณไซนัสนะครับ เสียงว่าจะเป็นประมาณนี้ครับฮ่า ฮ่า คือเสียงมันมันขึ้นมาแล้วก็มาอยู่ในบริเวณโพรงอากาศตรงนี้เนาะแล้วก็เกิดการก้องกังวานอยู่ในนี้ มันก็จะ <coughs> จะรู้สึกเหมือนเสียงมันก้องกังวานอยู่ในบริเวณใบหน้านะครับมันจะไม่เหมือนเสียง ก้องกังวานในบริเวณปาก เมื่อเสียงมันก้องกังวานในบริเวณบริเวณใบหน้าการใช้งาน บริเวณคอในการออกเสียงมันจะน้อยลงนะครับเพราะนั้นเสียงมันจะมาอยู่ตรงนี้มากขึ้นนะครับ ก็เป็นเสียงงา งี งา งี คือเสียงมันจะมาก้องกังวานในบริเวณนี้ได้แล้วก็การพูดมันจะกลับมาอยู่ในบริเวณส่วนบนนะครับแต่ทีนี้อย่างในคนที่เป็นโรค spasmodic dysphonia เสียงมันไม่สามารถมาถึงตรงนี้ได้เพราะนั้นเสียงมันจึงเกิดอยู่แค่ในบริเวณนี้ อ่ะเพราะฉะนั้นหลักการในการฟื้นฟู spasmodic dysphonia นะครับในหัวข้อนี้นะครับผมก็ อธิบายเห็นถึงโครงสร้างนะครับที่เราต้องใช้ในการควบคุมเสียงให้มันเกิดเสียงในบริเวณที่ถูกต้องก็คือต้องให้เสียงมันสามารถขึ้นมาก้องกังวานในบริเวณส่วนของไซนัสนะครับหรือว่าบริเวณใบหน้าได้เมื่อทำได้นะครับการใช้คอมันจะลดลงแล้วก็การใช้เสียงมันจะเป็นปกติมากขึ้นนะครับการเกร็งของเส้นเสียงมันจะค่อยๆลดลงนะครับ